อุปกรณ์มีริบบิ้น4เส้นนะ ความยาวประมาณนี้
อืม
แล้วก็พับ เส้นสั้นมันก็จะมีความยาวประมาณเนี้ย3/4ของเส้นที่ยาวอ่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าทำสีไขว้กันใช่ไหม ก็เอา
อืม
step แรกเนี่ย
สวมเข้าไป
ถูกต้องสวมไม่เข้า นี่อย่างนี้นะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ย แล้วสีเหลืองมันอยู่แนวตั้งใช่ป่ะ ก็สีเหลืองมาตั้งต่อแต่ปัดหางมันขึ้นข้างบน
อืม
เส้นสั้นนะอยู่ข้างหน้าเสมอ
อืม
นี่
เอาครอบอันนี้
เนี่ยเอาครอบอันนี้ขึ้นไปเนี่ย มันอยู่งี้ใช่ป่ะ
ครอบสองเส้นเลยใช่ป่ะ
ครอบเป็นคู่เลย นี่ครอบเป็นงี้ ครอบเป็นคู่เลย
อ๋อโอเค
เส้นสั้นอยู่ด้านหน้าเสมอ
อืม
เสร็จแล้วอันสุดท้าย เส้นสั้นอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
อืม
ชุดนี้ใช่ป่ะ ก็สอดไปข้างหลังตรงนี้
อืม
นี้
สอดห่วงของอีกฝั่งหนึ่ง
สอด นี่อันนี้มันจะเป็นคู่กันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็เอาสีขาวทับอันนี้มา
อืมทับอันบน
นี่ แล้วก็ดึงให้มันแน่น มันก็จะไขว้กัน
อืม
ขึ้นต้น เสร็จแล้วก็เอาเหรียญ วางไป
อืม
ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็พับมันปิดลงมา เวลาพับอ่ะ จะเอาวนมาทางนี้ก็ได้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าให้มันเรียงกัน ไม่ใช่ว่าพับอย่างนี้ แล้วก็มาไขว้อย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อสลับกัน
คือถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็เรียง
เออ ใช่ให้มันไม่หล่น
ใช่ ให้มันเป็นเนี่ย
อืมแค่ปิดมัน
ถูกต้อง นี่ อันนี้ยังไม่แน่น จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยโป่งๆได้อยู่ใช่ปะ
อืม
ก็กลับหลังหันมัน ชึบ นี้ แล้วก็เส้นสั้นย้อนเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อให้มันแน่นมากขึ้น
อืม
นี่
เก็บเส้นสั้นทุกอัน
เส้นสั้นๆ รอบแรกเราจะจับเส้นสั้นก่อน นี่ ชึบ นี่เรียบร้อย ก็กดให้มันแน่น สังเกตว่ามันไม่หลุดแล้ว
อืม
ต่อมา ก็พอเราทำเสร็จแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เส้นสั้นอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่
ก็กลับหลังหันมาให้เส้นยาวมาอยู่ด้านหน้าละ นี้เราก็จะเริ่มต้นขึ้นต้นดอก
อ๋อดอกทำดอกนะครับ
นี่ ลายที่ง่ายที่สุดที่สอนไปรอบแรกก็คือแบบนี้ นิ้วโป้งอยู่ข้างบนนี้นะ
อืม
แล้วก็ มางี้เลย
อืม ม้วนแล้วก็ดึง
ดึง ลายนี้ไม่ต้องกดให้เป็นรอย
อืม
ให้มันโป่งๆอย่างนี้จะดูดีกว่า
อืมเอาเส้นยาวม้วน
ก็ทำอย่างนี้ทุกอัน ทำแบบนี้ทุกอัน
อืม
ปลายของริบบิ้นก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลาง ของดอกที่เรากำลังพับ นี่
อืม อืมเก็บทุกอัน
ทุกอัน ทุกอัน ชึบ สุดท้ายแล้ว อันนี้เรียกว่าเป็นขึ้นฐาน ฐานของดอก
อืม
นี่ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บ มาเป็นอย่างนี้ อยู่ข้างหน้า เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้
อืม เอาเส้นยาวขึ้นมา
จะสังเกตว่ามันอยู่งี้
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นฐานดอก เราจะเก็บอันนี้ลงมาข้างล่างก่อนนะ แต่ไม่ต้องกดให้มันเป็นรอย
อืม
วิธีการก็ นิ้วโป้งไว้ข้างบน นิ้วโป้งไว้ข้างบนนะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องบิดเส้น ไม่ต้องบิดเลยหักลงมาอย่างนี้เลย
อืม นิ้วโป้งไว้ข้างบนแล้วก็มาสอด
ใส่ วืบ นี่ ก็จะได้ดอกนี้
อืม
เหมือนเดิม หมุนกลับมา เหมือนเดิมนะ นิ้วโป้ง
อืม
เสียบลงมา
สอด
นี่
อืม
เห็นไหม
สีขาว
ไม่มี
อืม
เรียบร้อย
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วหนึ่งดอก
ว แล้วก็
นี่ แต่ถ้าสมมติว่า
ตัดหางมัน
ถ้าจะ เป็นอย่างนี้ แต่เป็นแบบบิดมือ อันนี้คือเราไม่บิดมือใช่ไหม
อืม
ถ้าเราจะบิด ขึ้นฐานเหมือนเดิม ขึ้นฐานเหมือนเดิมรอแป๊บนึง
นี่เมื่อกี้เราจะได้แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ เขากลับบ้านกันเหรอ ยังนะ
อันนี้จะเป็น
นี่ทำเหมือนเดิม
อันนี้ขึ้นฐานเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนตรงนี้นิดนึง วิธีการเดิมอ่ะ ตอนแรกเราจะนิ้วโป้งอยู่ข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำเสร็จทุกอันยัง
เสร็จแล้วสิอ่ะแล้ว นี่ไง เดิมอ่ะ เราจะนิ้วโป้งไว้ข้างบนใช่ป่ะ แต่ลายนี้ไม่ใช่ เราจะนิ้วโป้งไว้ข้างล่าง นี้
ไอ้ที่เขาบิดผิดใช่ไหม
แล้วก็บิดมันลงมาอย่างนี้
อ๋อไอ้แบบที่เขาทำผิด
ใช่
อ๋อได้แหลมแหลมอันนี้เป็นโบติดของขวัญได้เลย
มันก็จะได้ดอกนี้ ใช่ ได้ เป็นได้อันเล็กๆนะ
เออ
เพราะถ้าอันใหญ่ทำไม่เป็น
อืม
นี่ ก็จะได้เป็นสองลาย ขึ้นฐานเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ยากเลย
ไอ้หลวมๆครั้งแรกแต่อันนี้ทำแบบไม่ต้อง อันนี้ทำแบบบิด ไม่ต้องทำแบบเมื่อกี้
นี่ เรียบร้อย บิดมือกับไม่บิดมือ
อ๋อก็ได้ลายนี้
ชว บ สองลาย
อ๋อ เออเขาว่าแบบนี้เก๋กว่านะ
โอเค
แปลกดีเย่แล้วแบบเนี้ย
ไหน
นี่ยากปะ
แบบนี้ไม่ยาก ก็ขึ้นฐาน อันนี้
ฐานเหมือนเดิม
ขึ้นฐานตรงยัดเหรียญเหมือนเดิม แต่พับดอกอันเนี้ยต่างกัน
อืม อืม เดี๋ยวเรามาต่อนี้ดีกว่า